คนนี้ไม่ค่อยชอบร้องเพลงชอบฟัง
โอกา
อ่าวันนี้ปล่อยครับปล่อยครับ
ส ผู้กล้า
ปมรสองครับปมรสองครับ
ศรัทธาไม่มีท้อ
โอ้สุดยอด
รู้ดี ไป คนเรา
ปมรสองครับพี่น้องครับ
มันเลือกเกิดเอง
เวลาครับเวลาครับติดมอเตอร์เวย์ครับผม
เรา เลือกได้จะเป็น
ครับเวลาครับ
อ่าครับ
ท่านมาโคราชพักเวลาครับ
หลายคน
ตอนนี้
โชคชะตา
มือกีตาร์ครับชัยศรีครับ
จับขา เชื่อมันในตัว
จับขาผ่าง่าย
นักร้องนำครับ
ไม้มัน
วิษณุเทพเราครับ
พี่พี่โยเอามาเอาเลื่อย
นี่ก็นักร้องนำเอกชัยธรรมชาติครับ
ใหญ่ไหม บนโอกได้อยู่
สุดยอดสุดยอดครับ
เอาเจ็ดแปด
โอ้ไอ
พี่โยพี่โยผ่าเสร็จนะเอาผมรู้
นี่คือ
ผ่าเสร็จนะ
เลือดปมรครับเลือดปมร
เอารถถังลงจบเลย อ่าพี่โยรู้จัก เรียกกบ แต่ไอ้นี่มันกบมันเป็นใสถูกต้องไหมพี่โย
อ่ามุมนี้ จะตอบครับ อันนี้เจ้าของรีสอร์ทครับ
อ่าใช่แต่ว่าพี่โยทำแล้วพี่โยไม่ต้อง
เสียโยครับเสียโย
ถ้าพี่โยมือดีๆนะมือผ่าดีๆ
เสียโยกลางทุ่ง
ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องกบแล้วเสียหน้าไม้
<laughs>
พี่โยเอารถไถลงเลย ไอ้ที่ไอ้รถไถคือไอ้ตัวแต่ว่าถ้าถ้าพี่โยนอกจากว่าพี่โยจะจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนหน้าไม้อ่ะพี่โยถึงเอาไอ้กบ้
ทำตามกติกา โอ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
แต่มันบางครั้งเดี๋ยวนี้ไม้มันหายาก
ไม่มี
ถ้าเราใส่ไปมันเสียหน้าไม้ ไม้มันเวลาบางครั้งมันเราใส่ไปยิ่งบางไปเรื่อยๆนะ ไม้มันหายาก
พี่น้องครับชีวิตเราก็มีเท่านี้นะครับ
ขี้เหล็ก
ความสุข
ขี้เหล็กใหญ่มันหายากแล้วนะ
อยู่ที่ใจ
ของผู้กล้า
ความสุขอยู่ที่ใจครับ
ผมนะผมนะ
ไม่มีท้อ
ผมสักมาจากขอนแก่นเลยเดี๋ยวโลกไปดูผมสักมาขอนแก่นเลยเลยพี่โย
หมดเสียงเลย
อ๋อสุดยอดครับพี่น้องครับสุดยอดครับ
ใส่รถมาปีสาม
วันนี้ที่เวลานะครับติดมอเตอร์เวย์ครับผมเวลาครับ
เวลาธรรมดา
ร้องครับร้อง
ไม่กล้า
ร้องคอแตกก็มีใครมาไล่เพราะอยู่กลางทุ่งนาครับผม
พี่โยรู้ มันผิดนะ มันจะข้ามกัน
ร้องไปเถอะร้องไปเถอะทั้งวันทั้งคืนขอบคุณครับศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดเก้าครับ
ต้องมีใบนะ ไม่ใช่จำฉานะ